ฮือฮาวัตถุคล้ายอ้วกวาฬเจ้าของท้าพิสูจน์ วันที่ห้า ก ค หกสิบห้าผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากชาวบ้านใน ต่อ ท่าวังทอง อ เมือง จังหวัด พะเยาว่าตนได้เก็บวัตถุบางอย่างที่คล้ายกับอำพันทะเลหรืออ้วกวาฬซึ่งลูกชายได้เก็บมาจากหาดที่ จังหวัด ภูเก็ตมาเก็บไว้ที่บ้านเป็นเวลากว่าหนึ่งปีแล้วที่ผ่านมาเคยมีคนมาให้ราคาห้าหลักแล้วแต่ต้องการพิสูจน์ว่าจริงหรือไม่และอยู่ในเกรดไหนหากมีใครให้ราคาดีก็จะขาย โดยวัตถุดังกล่าวมีลักษณะเป็นก้อนเหลี่ยมขนาดใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งคืบมีสีขาวคล้ายหินอ่อนทดลองใช้นิ้วจิ้มดูและดมดู พบว่ามีกลิ่นคาวและใช้ไฟลนดูพบมีน้ำหยดไหลออกมาเหมือนเทียนไขหรือน้ำมันหากเป็นอำพันจริงก็จะนำมาขายตามราคาที่เหมาะสมต่อไป หลังจากที่ได้อ้วกวาฬหรืออำพันทะเลจากลูกชายที่นำมาเก็บไว้ที่บ้านและลูกชายเคยบอกมีคนมาให้ราคาแล้วแต่ไม่ขายจึงให้ลูกสาวค้นหาข้อมูลตามอินเตอร์ซึ่งได้รู้ว่าเป็นสารที่ได้จากการสำรอกหรือการขับถ่ายของปลาวาฬจะมีลักษณะเป็นก้อนไขมันคล้ายคล้ายขี้มีหลายเฉดสีตั้งแต่สีเทาหรือสีดำไปจนถึงสีโทนอ่อนอย่างสีส้มหรือสีขาวคล้ายหินอ่อนซึ่งของตนเองมีลักษณะสีขาวคล้ายหินอ่อนตรงกับลักษณะที่ค้นพบบน Google หากพิสูจน์ได้ว่าเป็นอำพันทะเลหรืออ้วกวาฬจริงก็ยินดีจะให้กับผู้ที่สนใจหรือติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม หก สาม สอง เก้า สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ หก สาม แปด เก้า ห้า หก หนึ่ง ห้า หก ข่าวโดยปณวิทย์อยู่ดีผู้สื่อข่าวสยามนิว จังหวัดพะเยา